อันนี้มองจากห้องอ่า อ่า นอนชั้นบนของคุณพี่อมราสวนนท์นะคะ มีคล้ายๆกับมี ที่หมู่บ้านที่ คุณอมราสวนนท์อยู่นี่จะมี เลคฟรอนต์นะคะ ก็จะมีปลาเยอะแยะ แล้วก็ถ้ามองจากตรงนี้ ถ้ามองจากตรงนี้ลงไปข้างล่างก็จะสวยมาก เพราะว่า พี่อมรา เป็นคนชอบต้นไม้ แล้วตรงนั้นก็จะเป็นตู้ยาม ที่สำหรับคนที่มาเยี่ยมนะคะ ตรงนั้นนะคะจะเป็นที่ที่คุณอมรากับ สามี เมื่อครั้งที่ท่านยังมีชีวิตอยู่เนี่ย มานั่ง ชมวิวกันตอนเย็นๆนะคะ ข้างล่างก็จะเป็นแบบ วิกตอเรียนคล้ายๆกับ สวยมาก คือเป็นแบบคุณอมรานี่ก็เป็นคนสมัยใน ยุค หกสิบนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบ แกก็จะชอบอะไรที่แบบว่าเป็นแบบสมัยโบราณหน่อยๆนะคะ ดูสิคะเนี่ย จากฝั่งนี้ก็จะได้ยินเสียงคุณพี่ๆผู้หญิงที่เต้นแอโรบิก กลุ่มเพื่อนบ้านคุณพี่อมราสวนนท์สมัย เวลาที่แก ไปเอ็กซ์ไซส์กับ neighbor ของแกนะคะ เสียงได้ยินมาถึงที่นี่ <laughs> ซึ่ง ซึ่งแสดงว่า กลุ่มนี้เสียงดังและ สนุกสนานกันมากนะคะ สวยมากค่ะ เนื้อที่ประมาณหนึ่งไร่นะคะ ห้องตรงนั้นก็จะเป็นห้องนอนของคุณพี่อมรากับสามีเมื่อสมัยแกยังมีชีวิตอยู่ ตอนนี้พี่ อันนี้เป็นชั้น สามของบ้านของ คุณอมราสวนนท์ซึ่งเป็นห้องทำงานของ พลตำรวจโทอังกูล บุลานนท์สามีท่านนะคะ อันนี้ห้องทำงานที่บ้านของท่านนะคะ พี่อมราบอกว่าท่านเนี่ยเอางานมาทำที่บ้านประจำเลย แล้วก็ คุยกับ เอ่อเรื่องคุยเรื่องงาน กับ ลูกน้องของท่าน จากออฟฟิศนี้นะคะ มีรูป หลานน่ารักน่ารักหลานชายคนเดียวของของเอ่อคุณอมรากับคุณ พลตำรวจโทอังกูลนะคะ อันนี้มี รูปของท่านกับในหลวงรเก้า ก็มีรูปหลายรูปนะคะ ห้องนี้ไม่ได้ใช้งานแล้วพี่อำบอกว่าตั้งแต่สามีเสีย ตั้งแต่แกเกษียณจากราชการมา ก็ <laughs> ป้ายอันนี้น่ารักมาก Do not even think of smoking here ซึ่งคิดว่าสามีไม่ทราบว่าสามีคุณพี่อมรานี่สโมกหรือเปล่า แกอาจจะซื้อสายนั้นมาให้ แล้วก็มีรูปน่ารักน่ารักนะคะ อันนี้เป็นห้องหนังสือของท่านด้วย อ๋อท่านรักหลานชายของท่านมาก เห็นไหมคะ หลานชายชื่อคุณนนท์ มีอันนี้ภาพที่เฟรมไว้ว่าคุณนนท์รักคุณตานะคะ ทุกอย่างในนี้ก็จะเป็น สิ่งน่ารักน่ารักนะคะ แบบ สมัย ที่ท่านยังมีชีวิตอยู่นะคะ จะเป็น โต๊ะทำงานของท่านและก็เกียรติยศทั้งหลายที่ ที่ท่านได้รับมานะคะ ตอนสมัยเป็นออยู่ใน ราชการนะคะ จากมุมนี้ ออกไปห้องทำงานของท่านจะเห็นข้างบนนี้ก็จะเห็น เลค เห็นไหมคะคุณพี่ฮะสวัสดีค่ะ ก็จะแกว่าตอนเช้า พี่อมราจะไปเดินออกกำลังกายและจะกลับเข้ามาในบ้านสวัสดีค่ะ ออกกำลังกายแล้วใช่ไหมคะ โอ้โหไม่น่าล่ะเดินรอบสระเลยหรือเปล่า สองรอบโอ้โอ้เยอะเลยนะพี่กลับมาได้เลยก่อนที่จะเป็นลม <laughs> เดินในสวนให้หน่อย โอ้โห โอ้พอแล้วแค่นั้นเดี๋ยวเป็นลมตายห่า <laughs> อายุแปดสิบห้านะคะเนี่ยอายุแปดสิบห้าคนที่อายุแปดสิบห้าทำได้ขนาดนี้ดีแล้วนะพี่น้อง แกยังเบ้นได้นะโอ้โหเก่งจริงๆ เนี่ย เป็น inspiration ให้คนไทยเราที่เป็น senior นะคะ จะได้จะได้มีกำลังใจ อยู่กับลูกหลานตลอดไปแข็งแรงสมบูรณ์นะคะ โอ้โอ้โห มุมนี้สวยมากค่ะอันนี้มาออกมานั่งสมัยคุณคุณพี่กับ
สมัยที่คุณอังกูลยังอยู่ ก็บางทีเย็นๆก็นั่งทานน้ำชากัน
โอ้นุช
แล้วก็
ใช่
drink นิดหน่อย
drink นิดหน่อย drink นิดหน่อยคืออะไร
drink ไวน์มั่งวิสกี้มั่งอะไรเงี้ย
โอ้โหถ้าวิสกี้นุชถ้าไวน์นุชไม่นิดหน่อยแต่ถ้าวิสกี้นุชจะนิดหน่อย
อ๋อ
อืมใช่ใช่โอ้นี่เป็นเป็นมุมที่สวยมากแล้วก็
ค่ะเพราะว่าเราเห็นวิวหมดเลยค่ะ
ฮ่า
และลมดีมาก เพราะว่ามันมีน้ำข้างหน้าตั้งเกือบยี่สิบไร่
โอ้ใช่เพราะมันอยู่มันมีน้ำ เหรอฮะโอ้โห
ค่ะแล้วก็มันก็มีปลาด้วยนะ
มีปลาให้เห็นปลาเยอะเลย
แต่จากนี่มองไม่เห็นปลาค่ะ
ว่างไม่เห็นปลาแต่ในสระนั้นมีปลาเป็นหมื่นหมื่นตัวคิดว่ามากกว่าหมื่นตัวนะเป็นแสนแสนเป็นแสนแสนนะคะ
จะเป็นแสน เป็นแสนเพราะทุกคนมาปล่อยปลาแล้วก็ไม่มีใครมีสิทธิ์ตกปลาที่นี่ได้เลย
อ๋อเหรอฮะโอ้โหนี่อย่าให้ อย่าให้อ่า เดี๋ยวให้อ่าลุงนุชมาที่นี่นะ จากอีสาน แกจะเอาทั้งหมดเลย
ทีนี้อย่างนี้ก็มีต้นไม้
ค่ะ
แล้วก็ตรงนี้
โอ้โห ต้นไม้นี่สูงเทียบเท่ากับอ่าอ่าชั้นสองเหรอฮะนี่แต่
ตัดไปแล้วนะคะตัดไปแล้วเพราะมันบังวิว
นี่มันต้นอะไรนี่รู้หรือเปล่า
ลูกชายค่ะ ลูกชายเอาเม็ดอะไรไม่ทราบมาจากอะไรอินโดนีเซียหรืออะไร
เหรอ
ชื่ออะไรก็ยังไม่รู้แต่ว่าเขาให้ปลูก
มันเป็นมันเป็นคล้ายๆกับ tropical มั้งเนาะ tropical
ค่ะเตสใบสีสวย สีออกชมพูค่ะ
ค่ะ โอ้โห นี่ต้น อ่า ต้นอะไรนี่ต้นไม่ใช่ต้นมะ
นี่ต้นหมากค่ะ
ต้นหมาก
ค่ะ แล้วก็ข้างล่างก็จัด
โอ้โห นี่อ่า ข้างล่างนี่อาจาก patio ข้างล่าง walkway นะคะ สวยมาก แล้วจัดเป็นสวนค่ะ
จัดเป็นเข้าไง
แล้วยังมีต้นอ่าเอ้ยต้นอันนั้นนุชชอบนะ คล้ายๆกับต้นญี่ปุ่นหรือไงไม่ทราบ มันตัดเป็นรูปทรง
แกแค่ตัดเป็นรูปทรงเขาเรียกว่าอะไรนะไอ้เขาเรียกอะไรดอกอะไรกัน
อุ้ยในสระอันนั้นนะมีปลาเล็กๆด้วย เดี๋ยวซูมให้ดูหน่อยซิว่าปลาเล็กๆนั่นปลาอะไรอะเห็นหรือเปล่าไม่ทราบปลาในสระน่ะตัวติ๊ดหนึ่ง
ปลาไหน อ๋อเอาไว้สำหรับมันกินยุง
เอาเหรอ
อ่าเพราะว่าถ้าเผื่อมันมีน้ำแต่ก่อนนี้มีบัว
โอ
ดอกบัวทีนี้บางทีเลี้ยงบัวบางทีแล้วก็ไปเมืองนอกไม่มีใครดูแลมันก็ตายก็ต้องซื้อบัวมาปลูก
้ เหรอโอ้ใช่ใช่
พอมีพอมียุงมันก็จะให้ลูกปลาเนี่ยกินยุง
โอ้เหรอ
ก็เลยเลี้ยงเลี้ยงง่ายๆมันก็กินยุงยุงก็จะได้น้อยลงไปค่ะ
อืม ดอกไม้ที่ในบ้านนี่หรือว่าต้นไม้เนี่ยนับได้ไหมประมาณกี่ต้นเคยนับบ้างไหม
โอ้ ไม่เคยนะ
ไม่เคยนับเลยเหรอ
แต่ว่าเอาเสริมอยู่ตลอดเวลาเลย
โอ้โหนี่คงมีเป็นโอ้โหเป็นพันๆต้นนะพี่น้อง
ค่ะ
ดูสิ
<laughs> ชอบค่ะ
ใช
อะไรที่เราชอบเราก็ทำไปเรื่อยๆมีความสุขค่ะ
่ แล้วก็เป็นเป็นคนที่ชอบทำสวนมาก
ค่ะเป็นโรคจิต
ต้นไม้ไม่มันก็ไม่เชิงโรคจิตหรอกนะพี่ มันเป็นโรคจิต
เชื่อไหมคะเวลาฝนตกบางทีก็เอ้ยยังไม่อยากขึ้นยอมตากฝนเพราะว่ามันยังปลูกไม่เสร็จ
มันเป็นโรคจิตที่ดี เข้าใจไหม เขาเรียกว่า good stress ที่อเมริกา หรือว่าที่ภาษาฝรั่งเขาจะบอก
<laughs>
good stress you you
โอ้
you cannot have enough
อ่า
ค่ะ
แล้วก็ทางนี้ก็จะเป็นห้องนอนของอมราข้างล่างเพราะตอนนี้คุณหมอไม่ให้ขึ้นข้างบนแล้ว
โอ้เลยค่ะ โอ้ค่ะ
เนื่องจากว่าคุณหมอสุรพลบอกว่าอายุขนาดนี้ควรจะอยู่ชั้นล่างแล้วค่ะไม่ควรอยู่ชั้นบน
ใช่เพราะว่าเพราะว่ากลัวว่าจะล้มหรือว่าจะขึ้นกระได
ไม่ใช่ค่ะขึ้นลงมากๆมันจะทำให้เขามีปัญหา
โอ
นะโดย้คุณหมออาจารย์สุรพลนี่ได้ผ่าเข่าให้อมราสองข้างแล้ว
เหรอคะ
เพราะฉะนั้นวิ่งได้แล้ว
โอ้ใช่ใช่โอ้โห
ขับรถได้แล้วอะไรได้แล้วหมด
อ่าไอตอนที่ผ่าเข่านี่ ตอนที่พี่อมราผ่าเข่าเนี่ย
ค่ะ
มันกี่ปีมาแล้ว
เออทำสองครั้งค่ะครั้งแรกเห็นว่าเขามันหลวมแล้วก็เห็นใครๆบอกว่าพอเราอายุเยอะถ้าเราไม่ผ่าให้เขาดียังไงขามันก็จะกู
เออ ใช่ใช่ใช่
ในฐานะที่เราเคยเป็นนางสาวไทยเราก็ไม่อยากเดินขาโก่ง <laughs> ก็เลยบอกคุณหมอบอกว่าอ่ะในเมื่อมันเสื่อมแล้ว
เออใช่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  ค่ะ
ก็ผ่าไปเลย
ค่ะใช่ใช่
ทีนี้ผ่าข้างหนึ่งก็บอกตอนแรกสองข้างโอ้ยสองข้างกลัวเอาข้างหนึ่งก่อนอย่างน้อยอีกข้างนึงได้เดินได้
ใช่ใช่
พอผ่าไปข้างหนึ่งมันก็ดีค่ะมันก็เดินได้ดีทีนี้อีกข้างมันก็เริ่มหลวม
โอ้ โอ้
ทีนี้บางทีมันมีโควิดเอ่ยอะไรเอ่ยก็เพิ่งผ่าปีที่แล้วนี่เอง
เหรออ๋
ค่ะ เพราะว่าตอนมีโควิดทางโรงพยาบาลก็จะไม่ทำผ่าตัด
โอ้เหรอคะโอ้ตอนนี้ตอนนี้ฮิลดีเลยอ่ะ
ตอนนี้ก็หิวแล้วก็เตะขาอะไรได้แล้ว แต่ก็ยังต้องระวังไม่ให้ล้ม
โอ้ว้าวอันนี้นะ
ค่ะ
เป็นอุทาหรณ์สำหรับ senior รุ่น senior รุ่น ถึง you จะแปดสิบ up you ก็เป็น operation นี้เป็นเรื่องธรรมดาเลยใช่ไหมพี่
ไม่อยากไม่อยากเดินขาโก่ง <laughs> ยอมเจ็บ
ใช่แต่ว่าแต่ว่าก็ทำให้คนอื่นที่กลัวกลัวนะนะว่าอุ้ยถ้าฉันผ่าตัดขาฉันอายุขนาดนี้ฉันจะเดินได้ไหมหรือว่าฉันจะมีปัญหา
ค่ะ เดินได้ค่ะ
โอ้เพราะฉะนั้น
โดยเฉพาะตอนนี้ถ้าผู้ใหญ่บางคนกลัวนะ อย่าไปกลัวเลย
โอ
go ahead go ahead แล้วแล้วคุณจะมีความสุข
้ ค่ะ
ไอ้ความกลัวมันก็เป็นบ้างตอนใหม่ๆก็กลัว แต่ว่าพอเห็นคนผ่าแล้วเดินปลอเราก็เอาบ้างอ่ะ
โอ
ฮ่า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 
้ ใช้ได้เลย
เพราะฉะนั้นเราได้สำคัญต้องหาหมอดีๆ
ค่ะ
ขอเวลาได้ได้ไว้วางใจคุณหมอสุรพลของโรงพยาบาลตำรวจค่ะ
แม้โฆษณาให้ด้วย
ไม่ได้โฆษณาพูดความจริงเพราะว่าเราต้องไว้ใจในหมอ
โอเค พูดความจริงค่ะ ค่ะนะคะ
และเมื่อเขาเห็นว่าเขาทำได้ทำดีเราก็ต้องเอ่อคล้ายๆอ่ะ เออเหมือนกับเป็นผู้ช่วยที่ให้เรามีชีวิตที่สดใสและสดชื่นค่ะ
ค่ะ ค่ะ